สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็พามาดู ผักกาดพันธุ์เบานะคะ ที่ย่าจ๋าปลูกในกระถางแปดนิ้วเนาะ อันนี้กระถางแปดนิ้วก็ ต้นประมาณแค่นี้แหละค่ะ ไม่ใหญ่มาก แต่ที่จริงอ่ะ ถ้าย่าจ๋าใส่ปุ๋ยคอกอ่ะ มันจะใหญ่ได้กว่านี้อีก อันนี้หนอนกำลังเริ่มลงนะคะ หนอนหนอนเขียวเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ใบใบเขาจะเป็นแบบเนี้ย เริ่มแล้ว วันนี้ย่าจ๋าว่าจะตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวหนอนกินหมดเนาะ แย่งกับหนอนกินหน่อย เนี่ยค่ะหนอน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะหนอน สองตัว เนี่ย ถ้าเราไม่ตัดละหนอนก็เริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มมาแล้ว ย่าจ๋าเพิ่งรดน้ำเสร็จไป นี่เย็น นี่ตอนเย็นนะคะย่าจ๋าถ่ายคลิปตอนเย็น เนี่ยค่ะ ก็ ก็เหลืออยู่ เมื่อเช้าย่าจ๋าตัดมาจากสวนนู้นเนาะ สองต้น อันนี้ย่าจ๋าก็จะตัดตรงนี้อีก ไปทำ สุกี้ ไปทำต้ม เอ่อ กินกับหลานนะคะ ต้มสุกี้กินกับหลาน นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ กาดขาวพันเบา เอ่อ เขาก็ขาวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ถ้าย่าจ๋าบำรุงเขานะคะ จะใหญ่กว่านี้อีกค่ะ อันนี้ย่าจ๋าคือ ปรุงดินครั้งแรก แล้วก็ย้ายก้าลงกระถาง ย่าจ๋าก็ไม่ได้เติมอะไรเขาอีกเลย ก็ปล่อยเขาเลยรดน้ำอย่างเดียว รดน้ำหมักปลาบ้าง เป็นบางครั้งนะคะ ตอนที่ตอนแรกย่าจ๋าเอาไปไว้บนชั้น <laughs> หนอนติดมือมา เอาไปไว้บนชั้นตรงนู้นนะคะ ย่าจ๋าก็รดน้ำหมักปลา แต่ตอนนี้ย่าจ๋าว่าจะตัดกิน ย่าจ๋าก็เลยยกลงมาไว้ข้างล่าง แล้วก็รดน้ำเพิ่งรดน้ำไปแต่โดยทรงพุ่มใบเขาใหญ่แล้วน้ำก็ลงไม่ถึงกระถางข้างล่างนะคะ เดี๋ยวว่าจะตัดกินแล้วแหละวันนี้แหละ เคลก็โทรมๆค่ะย่าจ๋าก็จะโละแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอย่าจ๋าเพาะกล้าอันใหม่ก่อน ก็คือตัดกินไปเรื่อยค่ะ เนี่ยค่ะแขนงเขาแตกออกมาเยอะเลย แต่ไม่ได้รับการบำรุงค่ะ นี่ค่ะ แขนงเพียบเลย แต่ย่าจ๋าไม่ได้บำรุงเลยเคล รดน้ำหมักอะไรก็ไม่ได้รดดินก็ไม่ได้เติม รากเขาเต็มกระถางไปหมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะ รากเขากินหากินเต็มกระถางหมดแล้ว ย่าจ๋าก็พาดูผักกาดขาวพันเบานะคะ ที่ย่าจ๋าปลูกในกระถางย่าจ๋าถึงบอกว่าผักกาดขาวว่าน่าปลูกมาก เอ่อเห็นแล้วก็ ชื่นใจนะคะ แต่ว่าเขาก็ชอบมีหนอนมีเพลี้ยนะคะ แต่ว่าปีนี้เพลี้ยเพลี้ยค่อยยังชั่วค่ะ น้อยลงกว่าปีก่อนนู้น เพลี้ย ไม่ค่อยมีน้อยมาก ไม่รบกวนเหมือนปีปีก่อนนู้นที่ย่าจ๋าปลูก ตอนนั้นปีแรกที่ย่าจ๋าปลูกโอ้โหเพลี้ยเยอะมาก กว่าจะได้กินนะล้างเพลี้ยกันแบบเปิดน้ำใส่แบบนะคะ อันนี้ก็ต้นหอมย่าจ๋าก็ถอนขายไปเรื่อยนะคะ ก็ปลูกเพิ่มขึ้นไปเรื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถอนไปขายอีก ร้านอาหารตามสั่งเขาสั่งวันละยี่สิบบาทค่ะย่าจ๋าก็จะถอนตรงนี้แล้วค่ะ ก็นี่เคลค่ะ เคลขาดการบำรุงนะคะ เด็ดกินอย่างเดียวตอนนี้ย่าจ๋า เด็ดกินเพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใบใหม่ออกมา ก็เอาขี้วัวมาใส่บ้างแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะย่าจ๋าคงไม่เปลี่ยนแล้วแหละเดี๋ยวย่าจ๋าเพาะต้นใหม่ ย่าจ๋าก็จะพาดูกระสังนะคะกระสังกระสังอยู่ในกระถางเคลนะคะ คือ คือเขาแบบต้นใหญ่มากจริงๆนะ กระสังอะ เขาใหญ่จริงๆค่ะปีนี้เป็นปีแรกที่ย่าจ๋าได้ปีที่ย่าจ๋าได้กินกระสังแบบว่าจุใจมาก จุใจมากนะคะต้นใหญ่ยาวมากเลยกระสังแบบใครเคยเห็นต้นกระสังเขาอวบใหญ่ อย่างเงี้ยค่ะย่าจ๋ากินแบบสบายใจแล้วกินอร่อย เนี่ยค่ะเอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะกระสังต้นใหญ่แล้วอวบมากค่ะเนี่ยค่ะ วันนั้นย่าจ๋าตัดได้แบบกระมังใหญ่มากเลยย่าจ๋าไม่ได้ทำคลิปหรอก คือตัดได้เยอะมากแต่อันเนี้ยวันไหนย่าจ๋าจะตัดอยู่พรุ่งนี้วันพระหรือวันนี้วันพระย่าจ๋าไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดูปฏิทินเดี๋ยวย่าจ๋าจะ พรุ่งนี้น่าจะวันพระเดี๋ยวย่าจ๋าจะใส่บาตรย่าจ๋าก็ต้องมีเมนูผักอีกค่ะกะหล่ำปีก็เมนูค่ะ ก็พร้อมพร้อมตัดแล้วแหละกะหล่ำปีอ่ะถ้าทิ้งไว้นานเดี๋ยวเขาก็จะเน่าไปมากกว่านี้นะคะเพี้ยเริ่มลงแล้วเห็นไหมคะเพี้ยขาวนะคะเริ่มลงแต่ย่าจ๋าเนี่ยได้เมนูกินแน่นอนกะหล่ำปีหัวไม่สวยหัวไม่ใหญ่หัวไม่อวบแต่ว่าก็กินปลอดสารปลอดภัยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้จ๋าพาปลูกก็พาดู กระสัง ก็ทัวร์ซอยนี้ก่อนนะคะ ส่วนแปลงผักเจ๊จ๋าก็ตัดหมดรอเคลียร์แปลงเดี๋ยววันนี้ตัดหมดแล้ว รอเคลียร์แปลงนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะผักกาดขาวพันเบาถ้าปลูกใส่กระถางตั้งเป็นแถวเป็นแนวค่ะจะสวยเดี๋ยวรอบนี้ย่าจ๋าจะปลูกให้เยอะจะกล้าให้เยอะย่าจ๋าจะเตรียมดินให้พร้อมแล้วก็ ปลูกใส่กระถาง เอาไปวางไว้ ให้สวยงามเลยที่นู่น ลงกระถางนี่แหละค่ะวางเลย ใครจะขโมยก็ถือว่า แบ่งปันเข้าไปก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าทำทานเนาะ ถ้าเขาจะมาขโมยของย่าจ๋ายกทั้งกระถางก็ถือว่าทำทานไป ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พาดูต้นผักกาดขาวพันเบานะคะ ปลูกในกระถางน่าปลูกค่ะเพื่อนๆหามาลองปลูกดูได้เลยนะคะ คุ้มค่าจริงๆผักกาดขาวพันเบาปลูกง่ายดูแลไม่ยาก แต่ก็ถ้ามีเพลี้ยลงหรือหรือว่าหนอนลงก็นั่นแหละค่ะก็เป็นปัญหาอีกนิดนึงแต่ปีนี้ถือว่าย่าจ๋าโชคดีมากค่ะ รบกวนน้อยมากจริงๆเพลี้ยนะคะ แต่เมื่อกี้ก็มีหนอนนะคะมันก็เริ่มลงแล้วแหละขาวนะคะเนี่ยค่ะขาวแต่เขาไม่ห่อนะคะเขาห่อแค่นี้แหละนิดเดียว นี่ค่ะก้านขาวน่ากินนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะปลูกผักกาดขาวพันเบาเยอะๆผักกาดขาวแล้วก็กวางกวางตุ้งก้านขาวนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ย่าจ๋าพาดูแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังค่อยพาทัวร์ใหม่นะคะเพราะว่าสวนย่าจ๋าย่าจ๋าขยับกระถางกำลังรกอยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> พาเดินดูไม่ได้หรอกย่าจ๋าต้องต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน มันรกมากอยู่ แปลงผักก็ปลูกลงใหม่ไปบ้างแล้วส่วนที่แปลงตัดหมดก็หมดไปนะคะ ก็มีลงเพิ่มเติมหน้าบ้านก็ตัดหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูใหม่นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋าพาปลูกจนจบขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ